อุ๊ยแกกระเป๋าแบบนี้สวยเนาะ
อุ้ยสวยจริงด้วยปาเข้าไปดูสีกันเถอะ
อ่ะ
อุ้ยแกใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วอ่ะปาไปเรียนกันเถอะ
โอเคงั้นฉันขอออกจากระบบก่อนนะ
อืม ปาไปกันเถอะ แกสิฉันแน่
ฉันขอเข้า เฟซบุ๊ก ก่อนนะ อุ๊ยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
เธอใส่รหัสผิดหรือเปล่า
ก็ไม่ผิดนะ
แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะฉันยังเห็นเธอโพสต์อยู่เลยนะ
เมื่อเช้าฉันไม่ได้เล่นนะ นี่ไม่ใช่ฉัน ฉันต้องโดนแฮกแน่เลย ต้องกดรายงานแล้วแหละ
งั้นฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ถ้าเธออยากรู้ความจริง เธอต้องมาโรงเรียนหกโมงครึ่ง เธอจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันบอกเธอได้แค่นี้แหละ
โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันลองมาดู
นี่ฉันจะกวนลูกเด็กป๊อปปี้สิฉันใส่เดี่ยวดีกว่า เฮ้ย
นี่เธอเองเหรอที่แฮกเฟซบุ๊กฉัน
เธอตั้งรหัสเฟซบุ๊กง่ายขนาดนี้ใครๆก็เข้าได้สิ
จะไว้ใจเธอทำไมเธอต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็ฉันอยากเป็นเธอนี่ เธอทั้งสวยทั้งเรียนเก่ง ใครๆก็อยากเป็นเธอ
ขนุน เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก เพื่อนอย่างนี้ไม่ต้องไปคบหรอก ไปกันเลย